วันนี้ไว้ได้รับภารกิจให้ไปกู้โลกโดยทำการกำจัดมังกรทิ้ง โดยไว้ต้องไปผจญภัยเพื่อไปถึงเขาลูกนั้นเพื่อไปเปิดประตูนรก และเข้าไปเอาของที่ประตูนรก และก็หลังจากนั้นไว้ต้องไปที่แท่นประตูมิติ เพื่อทำการกระโดดเข้าไปในมิติอีกหนึ่งมิติ และทำการปราบมังกร Ender Dragon ให้จงได้ แต่วันนี้ไม่ได้มาเล่นๆ วันนี้ไว้มีตัวช่วย ถ้าไม่มีตัวช่วยกูตายแน่นอน นั่นก็คืออะไรรอติดตามขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่โลกของไอ้คนหน้าเหลี่ยม เหลี่ยมจริงดู skin กูดิ skin กูแปลกๆนะ ใคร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 อะไรใครมึงเป็นใคร มึงเป็นใครเดี๋ยวมึงเป็นใครมึง ไป เดี๋ยวแล้วมึงออกบทนี่ยังไงอะไอ้เชี่ยกูนี่แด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 มึงเป็นใครเนี่ย ตายยังตายยังตายยังนี่เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะอุ้ยเหี้ย ออกไงออกไงออกไงเดี๋ยวแล้วกูจะรู้ได้ยังไงเราเอาเหี้ยกูตายเลยแน่นอนอ้าว เฮ้ยมึงไม่ใส่ของให้กูแล้วกูจะได้ยังไงอะไอ้ทีมงาน ไอ้เหี้ยมึงเวลาผ่านไปประมาณ5 นาทีเอาของมาให้กูและแน่นอนละมันก็คือ <laughs> คือถ้าสมมติว่ามันเอาชีวิตเราปกติมันก็ไม่มันใช่ไหมล่ะมันก็ต้องแบบชงเชงกันนิดนึงนะ จมเหรอมีจมน้ำแข็งด้วยไอ้เหี้ย แล้วกูจะรู้ได้ไงว่าอันไหนคือ หิมะปลอม จมอุ้ยเดินไงอะเอาจมอย่างเดียวเลยเอ้ย เอาจมอย่างเดียวเลยโอ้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 จมน้ำหิมะโอ้ ออกไงออกไงออกไงติด มันนั่นไงประตูเปล่าเฮ้ยนั่นไงประตูนั่นประตูบ้วงอะประตูเนี่ยประตูเฮ้ยมีกล่องด้วยว่ะ อุ๊ย โอ้ยสมแล้วที่เป็นทีมงานมันให้อะไรกูมาเล่นเยอะเลย โอ้ยหลังเขานี้มีประตูไปสู่การจบเกมเพื่อไปฆ่ามังกร มันทำไว้หมดแล้ววันนะนี่คือเดี๋ยวกูจะข้ามเขาไปอีกลูกนึงด้วยเฮ้ยนั่นปะเนี่ยเฮ้ยนั่นไงใช่ไหม เฮ้ยใช่บอกว่ากูของเงี้ยเฮ้ยนี่ไงแท่นนี่เปล่าไหนไหนไหน มันคือจะมืดแล้ว อ๋อเนี่ยนะอุ้ยถ้ากูโดดไปกู เดี๋ยวเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยมีเหล็กเหล็กเหรอเนี่ยเหล็ก อันนี้คืออะไรอันนี้คือ อะไรอ่ะเฮ้ย <laughs> ไอ้เหี้ยมึงให้กูขนาดนี้เลยเหรอ่ะโอ้มึงให้อันนี้กูเลยเหรอ่ะ <laughs> เฮ้ย ไอ้เหี้ยมันมาแล้ว นี่ เอ้ยมันมาแล้วเว้ย โอ้โห เรียบร้อย นี่ โอ้โหไอ้เหี้ยมี night vision ให้กูด้วย เยี่ยมเลย <laughs> กูโดดลงไปได้เลยไหมโอ้ยโอ้ยว้าว อุ้ยนี่มาจี้ อะไรเนี่ยตัวอะไรตัวอะไรตัวอะไร โอ้โห มาบึ้มเลย โอ้ย ไม่น่าเลยกูมันวิ่งมาโคตรไวเลย อุ้ยเหี้ย อุ้ยโอ้โหแม่งมาทั้งตำบลเลยโอ้เจ็ดแมม กูเข้าใจแล้วทำไมถึงมันต้องบอกให้กูช่วยให้มันช่วย skill ให้มันช่วยทุกอย่างเพราะตัวกูเองกูจะเอาไม่รอดเลย เชี่ยมีท่าติด้วย แล้วตรงนั้นตรงที่เราอยู่ไหนวะเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ยกูเริ่มหลงแล้วเนี่ยแล้วกูวิ่งมาซะสุดตีนเลยอะ ว้าวโคตรสุดยอดเลยเฮ้ยแน่กูเจอแล้ววู้ฮู้ บึ้ม แล้วโดดเข้าไปดิว่ารออะไรวู้ฮู้ เจอกัน โอ้ว้าว อุ้ย ข้างในนี่ยังมีมึงอีกเหรอ นี่ นี่ เฮ้ยจะเวฟอย่างที่ กูแปลงในนรกเลยนะนี่ไง โอ้ย โอเคมาแล้วอย่างนี้ละของดี โอเคมา นี่ โอ้โห โอ้โห โอ้โหมาแล้ว โอ้โห ตั้มเข้าให้เลยโอ้โห ถึงเวลาแล้ว อะไรข้างล่างมันน่ะ ลองกดดูดิ เฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวกูตกนรกทำยังไงเล่า ไอ้เหี้ยเอ้ยไม่น่ากดเล่นเลยเฮ้ยไม่ได้อยู่โอ้อย่าตีกูดิ โอ้ยกูรอดมาได้ยังไงเนี่ยชีวิตแม่งน่ารันทดชี้เหี้ยเลยเฮ้ยกูว่ากูหาทางกลับบ้านก่อนดีกว่าเอาล่ะ กลับทางไหน <laughs> ไอ้เหี้ยนะไอ้สัตว์เฮ้ยใช่ป่าวะใช่ป่าวะลาวาตรงนั้นใช่ไหมใช่ไหมเฮ้ยนั่นไงเจอแล้ว โอ้โหแม่งเหมือนเอามาหลอกควายให้กูเลยเฮีย กูดูควายขึ้นมาทันทีอยู่นี่โอ้อ๋อ มึงให้กูมาเอาไอ้เฮียนี่เนี่ยนะเอาละถึงเวลาของเราแล้วเฮ้ย เฮ้ย มันมาแล้ว โอ้ยมึงเป็นใครเนี่ยโอ้ มึงอยู่ในนี้ด้วยอ่ะเนี่ยมึงเนี่ย ดมการหรือไง เนี่ยต้อนรับกันด้วยอย่างนี้เลยนะเราอ่ะโอ้ยมาเลยไอ้หนู มาเลยไอ้หนู เฮ้ย เฮ้ยอ๋อดึงออกสองอย่าง เสียบนี่แหละมาเลย แปลงร่าง มันมาแล้ว โอ้โห โคตรลำบากอะไอ้เหี้ยโอ้ยเหี้ยเอ้ยยิงจังเลยฮะ ฮะยิงจังเลยฮะมากันจัง อ้าว กูตายกูต้องรีบกลับไปกูต้องรีบกลับไปว้ายเหี้ยกูตายอีกแล้วไอ้สัตว์เอ้ยโอ้โหกูตายเหี้ย เก็บของให้หน่อยแต่มันบอกว่าก่อนหน้าเข้าเนี่ยให้แปลงร่างก่อนเลย นี่แน่ และนี่คือการแปลงร่างก่อนสู้คือศึกครั้งสุดท้าย เฮนชิง นี่ โคตรเท่เลย โอ้โหมาแล้ว มา พร้อมแล้วนะ ถึงเวลาแล้ว let's go มึงก็มาดิมึง ตัวกูเหรอเฮียเดี๋ยวของกูทั้งนั้นอะไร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 กิกกี้ฮะ กูกลับมาแล้ว โอ้โห เลยมาเลย เอ้ยโอ้โหโคตรแรงเฮีย ฮึบ ฮ่า มันมาแล้ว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  โอ้ย โอ้ยโอ้ยอ๋อกูเจ็บเหมือนกัน อ๋อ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  มาเลย ต้ม ไม่เข้าเลยวะ อุ้ยโอ้ คุยเอ้ย มา โอ้ยชีวิตกูหรือโดนอะไร โอ้ย ชีวิตเฮ้ยเฮียต้องเร็ว ของแบบนี้ต้องเร็ว มาเลยน้อง
Complete.
โอ้โหตีพี่มาเลยน้องมาเลยพี่อมตะ
Wake up 仮面ライ
เออตีมาเออกูคือราชาของโลกใบนี้กูจะทำลายพวกมึงให้หมดเลยรอกูแปลงร่าง เร็ว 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 อุปกรณ์หน้าโง่ มาเฮีย อุ้ยเชี่ย จงตายไปซะ ยายยา ฮ่า เย็นเช่ภาพโคตรเท่เลยโอ้ยแม่งตายไปในดอกเดียวเลย เวลกูขึ้นเลย ไปแล้วเจอกัน